โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junior E G R อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะมารีวิว ไกปืนของ ไฟว์ เค ยู นะครับ ไกของ Glock นะครับ เนี่ยครับ ไฟว์ เค ยู Glock Trigger นะฮะ ใช้ได้สำหรับ กล่อง สิบเจ็ด สิบเก้า สามสิบสี่ นะฮะ นี่เลยนะฮะ ในซองนี่ก็จะ มา กับตัว ไกปืนกับหกเหลี่ยมอันเล็กนะ แต่ว่าผมทำไปเก็บไว้ไหนแล้วไม่รู้ น่าจะหายไปแล้วนะครับผม แล้วก็จะมี สกรูตัวหนอนตัวนี้ที่ถอดอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้ใส่อยู่ใน ไม่ได้ใส่อยู่ในตัวไกนะฮะ ผมซื้อมาจะเป็นสีดำลิ้นทองนะฮะ นี่ แบบนี้ นะครับ นี่เลย จะได้มาตัดกับตัวปืนหน่อย จะเป็นดำสไลด์ดำท่อทองฮะ เข้ากันดี ผมจะมาติดตั้งให้ดูเลยนะครับ อันนี้ ข้อเสียมันอย่างหนึ่งก็คือตัวสปริง ลิ้นหน้าไกมันค่อนข้างจะแข็งไปหน่อยเทียบกับ ของเดิมเขานะ ของเดิม E&C ฮะ แค่สเกตเบาๆนะ ก็เข้าแล้วอันนี้ ใช้แรงนิดนึง ต้องใช้แรงนิดนึง นะครับผม แต่ว่ามันเป็นสปริงคนละขนาดกัน ตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนสลับมาใส่ แต่ว่า ขนาดมันต่างกันเลยยังไม่ได้ทำนะฮะ แต่ว่าได้ทำการตัดสปริงแล้วก็ ยืดอะไรนิดหน่อยนะฮะ ก็จะนิ่มกว่าเดิมนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ติดตั้งให้ดูเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลย อันนี้ผมได้ทำการใส่สกรูตัวหนอนตัวนี้เข้าไปนะฮะ ตัวเล็กตัวนี้นะ ได้ใส่เข้าไปแล้วนะครับผม ใส่จากด้านที่ว่า ใส่จากด้านตันนะ ไม่ใช่ด้านกลวงอย่างนี้นะครับผม ผมใส่ไป นะ ตอนใส่ไกมันจะได้ใส่ง่ายนะครับ คลายมาก่อน ออกมาประมาณนี้ไม่ต้องออกมาสุดนี่ฮะ ประมาณนี้ หรือเปล่า โอเค แล้วก็เอาตัวสะพานไกเข้าไปในร่องของไกปืนฮะ มีร่องของเขาอยู่ ทำลำบากนิดนึงนะ แล้วก็เราก็ต้องหารูที่มัน ตรงกับสะพานไกนะฮะ แล้วก็ค่อยๆขันนี้เข้าไป เออเรียบร้อย อยู่แล้ว ดึงไม่ออก โอเค ไกไว้ที่เดิมนะ เดี๋ยวผมขอเลขสปีดตอนประกอบเลยนะ ถ้า ทุกคน มี BBGun แล้วหรือดูบ่อยก็น่าจะประกอบกันเป็นอยู่แล้วนะ โอเคนะฮะ โอเคต่อไป เราใส่ไอ้รางสไลด์เรียบร้อยนะฮะผมขอแนะนำให้เอาหมุนมาเสียบ นำร่องไว้ก่อนนะครับผมกันหลุดนะ เสียบให้มันผ่านตัวไกไปเลยนะครับ ประมาณนี้ จะได้ไม่ไม่หล่นนะครับ โอเค ใส่กันต่อ โอเค มันอยู่ที่จุดที่ยากที่สุดเราประกอบกับนะครับผมนี่ตัว ล็อก ตัวค้างสไลด์นะตัวนี้ นี่นะครับผมค่อนข้างจะใส่ยากนิดหนึ่ง ก่อนอื่นเอาสปริงมาอยู่ท่านี้ก่อนนะครับผมก็เสียบเข้าไปด้านข้าง นะฮะ ผมอาจจะสอนได้ไม่ดีมากนะครับเพราะ ค่อนข้างจะมือใหม่กับ BBGun มากโอเค จะถอดบ่อยนะ โอเคแล้วก็เสียบเข้าไปนะ ทุกครั้งที่เราทำจะมีปัญหากับสปริงนะครับ โอเค ถ้าทำถูกจะใส่ไม่ยากครับ ถ้าทำผิดวิธีจะใส่ยากไปเลย อุ้ย เข้าลึกไปปะ มานี้ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแค่ใส่สกรูตัวนี้นะ อยู่ตรง ตรงกลางนี่เลยนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยฮะ ดู reset กันฮะ ไม่ reset อ่ะ reset ค่อนข้างจะไกลนิดนึงเหมือนปืนเดิมเลยฮะ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งเราสามารถปรับตั้งตัวระยะไกลได้นะครับ จะมีสกรูตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างอย่างนี้ เราสามารถเอา สกรูเอ้ยเอาไขควงมา ขันตั้งได้เลยครับ ลองดูก่อนได้หรือเปล่า ข้างจะเล็กนะฮะ เนี่ย อันนี้ผมตั้งให้มัน สั้นนะครับผมผมตั้งให้มันยาวเลย ยาวแบบไกแต่งไม่ใช่ยาวไม่ได้ยาวแบบไกเดิมนะครับผมโอเคจบไปแล้ว ระยะมันเยอะดี นี่ ผมตั้งให้มันสั้นเลย ครับ ก็ ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่าเพราะแสงน่าจะพอไหม โอ้ตายแล้ว โอเค ต้นหนอนมาแค่นี้นะครับระวังหายด้วย นะฮะ เราอย่าอย่าขันมาเยอะเกิน อย่าขันออกมาเยอะเกินนะครับผม โอเค ไอ ตัวตั้งระยะไกลตัวนี้นะ อย่าเผลอถอดจนหลุดเลยอย่าเผลอขันจนหลุดเลย งั้นจะต้องถอดปืนมาใส่ใหม่ กว่าจะเสร็จนะ นี่ ตอนอันนี้ผมใส่รอบที่สองครับมีปัญหาตรงที่ว่าใส่สปริงไก ผิดนะฮะมันเลย คูดกับสไลด์ นี่ก็ไม่เป็นละ น่าจะเป็นอยู่ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนั่นนะ หยิบไฟฉายก่อน เนี่ย ตรงสปริงไกกับตัวสไลด์มันถูกกันนะ ว่าง ไม่น่า ไม่น่าเป็นไรมากนะ นี่ นี่ฮะระยะรีเซ็ตไกก็เท่าเดิมนะ แต่ว่าไกเรา ใกล้ขึ้นนะ เดี๋ยวผม เติมแก๊สแล้วยิงให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเติมแก๊สแป๊บนึงปิดแก๊สนะ โอเคมาละ แก๊สเดลต้าตั้งแต่คลิปนู่นแหละ ยังเหลืออยู่ โอเค ปกติ ก็ประมาณนี้นะ ก็เสียคือสปริงลิ้นหน้าไกค่อนข้างจะแข็งนะครับผม ตอนมือเรามาชนนี้ก็ ต้องออกแรงนิดนึงครับการลั่น โอเคก็ได้สวยขึ้นมาเยอะเลย นะ นี่ โอเค ถือว่าใช้ได้ฮะแต่เป็นปัญหาเรื่องสปริงไกนิดนึง นะครับ มีปัญหากับสปริงไกลไกล มีปัญหากับสปริงไกนิดนึงนะครับผมนี่ หล่อขึ้นเยอะ สามสี่ Silent Arm ของค่าย E&C นะครับ ชัดเลย เพื่อนก็ เหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไร ก็ อัปเกรดแค่ตัวไกปืนนะ อัปเกรดแค่ไกครับผม ต้องอัปเกรดภายในเยอะหน่อยกว่าจะพร้อมใช้งานดีนะ เดิมๆก็ดีอยู่แล้วครับแต่ว่าอยากอัปเกรดมัน ของยี่ห้อ ไฟว์ เค ยู นะฮะจาก Rookie Airsoft นะครับ ก็ หาซื้อก็ได้ครับห้าร้อยกว่าบาท ถือว่า ดีพอสมควรฮะ รีเซ็ตก็ ยาวนิดนึง ช่อง Junior E.G.R ก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ รอบหน้าก็จะมารีวิว เจ้านี่ บูเบน จี ไฟว์ นะครับผม นี่เลย โอเคครับผมขอจบการรีวิวนะครับ บ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้าผม